ในชีวิตทุกวันเรามักจะมองหาความสำคัญจากสิ่งภายนอก เช่น ความสำเร็จในงาน ความสวยงามจากรูปลักษณ์ หรือความมีเสน่ห์จากการแสดงออก แต่พี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราดูมีเสน่ห์มากที่สุด จริง ๆ แล้วมันมาจากภายในตัวเราเอง คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง หรือแต่งตัวสวยงามที่สุด แต่เป็นคนที่สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาสำคัญ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ลองคิดดูสิว่า เวลาคุณไปเจอใครสักคน ที่เขาทำให้คุณรู้สึกดีแค่ได้คุยด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญในสายตาของเขา นั่นแหละค่ะ คือเสน่ห์ที่แท้จริงที่ทุกคนสามารถมีได้ แค่เรารู้จักที่จะใส่ใจในสิ่งเล็กๆ และแสดงออกให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ คนที่มีเสน่ห์จริง ๆ มักจะไม่แสดงออกด้วยการทำอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ หรือการพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินไป สิ่งที่ทำให้เขามีเสน่ห์คือความเป็นธรรมชาติ และความใส่ใจในคนรอบข้าง บางครั้งการแค่ยิ้ม หรือการพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ก็สามารถทำให้คนรู้สึกดีได้มากมาย เราเคยรู้สึกไหมว่า เวลาพูดกับบางคนแล้ว รู้สึกเหมือนการพูดคุยเป็นเรื่องง่าย ไม่มีอุปสรรคอะไร ทั้งๆที่เราก็แค่คุยเรื่องทั่วไป แต่เราได้สัมผัสถึงความจริงใจจากเขา ความสนใจในตัวเรา ซึ่งทำให้เราอยากพูดคุยต่อไป บางคนอาจจะไม่รู้ตัวว่าความจริงใจที่เขามีในตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นได้โดยไม่ต้องพยายาม แต่มันคือสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้อย่างไม่รู้ตัว ความเป็นตัวของตัวเอง การให้ความสำคัญกับคนอื่น และการแสดงออกที่ไม่พยายามปลอมแปลงตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่รักได้โดยไม่ต้องฝืนเลย การฟังเป็นทักษะที่สำคัญมากในเรื่องนี้ พี่เชื่อว่าคนที่ฟังผู้อื่นได้อย่างจริงใจ และแสดงออกว่าพวกเขามีความสำคัญนั้น มักจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วย เราไม่ต้องแสดงออกว่าเรารู้ทุกอย่าง หรือพูดให้ดีเสมอไป แต่แค่ฟังให้ดี มันก็ทำให้เราได้ใกล้ชิดและเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น คนที่ฟังอย่างตั้งใจมักจะมีเสน่ห์ เพราะเขาทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมีคุณค่า และมันทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาสำคัญในโลกนี้ พี่เคยเจอคนที่ฟังเราแบบไม่ขัดจังหวะ ฟังจนจบ และให้คำแนะนำดีๆ ในตอนที่เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังสับสน มันไม่ใช่แค่การฟังนะ แต่มันคือการที่เขาทำให้เราเห็นค่าของตัวเองในช่วงเวลานั้น เมื่อเรามีคนที่ฟังเราอย่างตั้งใจ เราก็รู้สึกว่า นี่แหละ คนที่เราอยากอยู่ใกล้ การฟังไม่ได้แค่เป็นการรับข้อมูลจากผู้อื่นนะ แต่มันคือการให้เกียรติ เขาให้เวลาและความสนใจในสิ่งที่เราพูด ซึ่งทำให้เราเชื่อมโยงกับเขามากขึ้น และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาดูมีเสน่ห์ที่สุด เราคิดว่าเสน่ห์ของคนธรรมดาไม่ได้มาจากการพยายามทำตัวให้พิเศษ แต่มันมาจากการที่เราเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และแสดงให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ การฟัง การให้เกียรติ และการแสดงออกถึงความจริงใจ เป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่จะสร้างเสน่ห์จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แค่เราให้ความสำคัญกับคนอื่นจริง ๆ และแสดงออกถึงความเคารพ ความใส่ใจในสิ่งเล็กๆ เหล่านี้
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้แล้ว นั่นคือ ถ้าเรารู้ว่าเรามีเสน่ห์จากสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ทำไมบางครั้งเรายังรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนที่ทุกคนรัก หรือว่าคนอื่นยังไม่เห็นเสน่ห์ที่เรามี อะไรคือสิ่งที่ทำให้บางคนดูโดดเด่นขึ้นมาในกลุ่มคนธรรมดา เรามักจะมองหาความพิเศษจากภายนอกใช่ไหมคะ เราคิดว่าต้องมีสิ่งที่หรูหรา สวยงาม หรืออะไรที่ดูแพง เพื่อทำให้เราโดดเด่น แต่ความจริงคือ ความลับของคนธรรมดาที่ใครๆก็รัก กลับอยู่ที่สิ่งที่เราแสดงออกมาในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่การกระทำเล็กๆ ไปจนถึงการให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง ลองนึกถึงตอนที่คุณได้พบกับคนที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆคนหนึ่ง ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรพิเศษ และยังไม่มีอะไรเด่นชัดเลย แต่ทันทีที่คุณคุยกับเขา คุณกลับรู้สึกว่า คุณอยากอยู่ใกล้เขาอีก อยากพูดคุยกับเขาอีก และรู้สึกสบายใจไปกับเขา นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เขามีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นจากภายนอก แต่เป็นพลังที่เขาสามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีโดยไม่ต้องพยายามมากมาย แล้วถามตัวเองดูไหม เราเคยให้เวลาและใส่ใจในสิ่งเล็กๆ บ้างไหม การฟังที่ดีจริงๆ การแสดงความใส่ใจให้กับคนรอบข้าง ในช่วงเวลาที่เขาต้องการมันมีค่าแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันไม่ต้องการพลังอะไรจากเราเลย แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เราเจอ รู้สึกว่ามีความสำคัญและมีความหมายในชีวิตของเรา บางครั้งการแสดงความรักและความใส่ใจมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่หวานหู หรือท่าทางที่ดูดีเสมอไป แต่มันอยู่ที่ความจริงใจและความตั้งใจที่เรามีให้กับคนอื่นต่างหาก เรามักจะคิดว่าการให้ของขวัญราคาแพง หรือการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นการแสดงความรักที่ดีที่สุด แต่จริงๆ แล้ว การที่เราสามารถสละเวลาและให้ความสำคัญในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นทำมันมีค่ามากกว่าที่เราคิด ตอนที่เราอยู่กับคนอื่น การที่เราไม่รีบพูด แต่กลับเป็นคนที่ให้เขาได้พูด และฟังอย่างตั้งใจ มันทำให้เราเป็นคนที่น่ารักในสายตาของคนรอบข้าง คนที่สามารถทำให้คนอื่น รู้สึกว่าเขามีความสำคัญ ไม่ต้องรอคำพูดหวานๆ แต่พฤติกรรมของเราเองแสดงออกมาได้ชัดเจนที่สุด แล้วคุณเคยคิดไหมว่า บางครั้งสิ่งเล็กๆ ที่เราทำให้กับคนอื่น อาจจะทำให้เขาประทับใจ จนกลายเป็นความรักที่ยั่งยืนได้นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แค่การส่งข้อความให้กำลังใจ การช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆ ที่คนอื่นไม่คาดคิด หรือการเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเพื่อนคนหนึ่ง การแสดงออกถึงความใส่ใจคนรอบข้างทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆ คำถามที่สำคัญคือ คุณคิดว่าคุณแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าคุณใส่ใจในตัวเขามากแค่ไหน คุณให้ความสำคัญกับคนอื่นในชีวิตคุณอย่างไร คุณเคยเห็นตัวเองเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างจริง ๆ หรือเปล่า มันอาจจะเป็นคำถามที่เรามักจะมองข้ามไป เพราะทุกวันเรามักจะยุ่งกับเรื่องของตัวเอง จนลืมไปว่าสิ่งที่ทำให้เรามีเสน่ห์จริง ๆ คือการทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา พี่เคยเห็นหลายคนที่ทำตัวเหมือนเป็นคนธรรมดาธรรมดา ไม่หวือหวา แต่เขากลับมีคนรักและให้ความเคารพอยู่เสมอ เพราะเขามีสิ่งที่พิเศษที่มาจากภายใน คนเหล่านั้นไม่ต้องพยายามแสดงออก หรือทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่แค่การให้ความสำคัญและใส่ใจในคนรอบข้างอย่างจริงใจ มันกลับทำให้เขาดึงดูดคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และนี่คือสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก ไม่ได้มาจากการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือซับซ้อน แต่มันมาจากการที่เราแสดงออกให้คนอื่นรู้สึกว่า เขามีคุณค่าในชีวิตของเรา การฟังอย่างตั้งใจ ให้เกียรติในตัวเขา และการเป็นตัวเอง นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็รัก
เคยรู้สึกไหมว่า ในบางช่วงเวลา เรามักจะรู้สึกเหมือนว่าไม่มีอะไรพิเศษในชีวิตตัวเอง หรือบางครั้งก็เหมือนว่าเราไม่สามารถทำให้คนอื่นเห็นค่าในตัวเราได้เลย บางคนอาจจะคิดว่า แค่คนธรรมดาอย่างเรา คงไม่มีอะไรที่โดดเด่นพอจะทำให้ใครๆ หันมาสนใจหรือรักเรา แต่พี่อยากบอกว่าความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เพราะทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา มักจะเห็นบางอย่างในตัวเรา ที่เรามองไม่เห็นหรือไม่เคยสังเกตเลย บางทีแค่การเป็นตัวเองก็ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ไม่จำเป็นต้องพยายามให้มากเกินไป หรือทำสิ่งที่ซับซ้อนเกินไป เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลก แต่พี่จะเล่าให้ฟังว่า คนธรรมดาดาแบบเราก็มีความสามารถในการสร้างเสน่ห์ได้ ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด เพียงแค่รู้จักวิธีในการแสดงออก และใช้ความเป็นตัวเองให้เป็นประโยชน์ พี่คิดว่าหลายคนคงเคยเห็นคนที่เป็นคนธรรมดาดา แต่มีเสน่ห์จนทุกคนอยากเข้าใกล้ หรือแม้แต่คนที่คุยกับเขาสักครั้ง ก็รู้สึกดีขึ้นอย่างไม่รู้ตัว แล้วเคยคิดไหมว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงดึงดูดคนอื่นได้มากขนาดนี้ บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่การทำอะไรที่เก่งกาจหรือซับซ้อน แต่มันคือการแสดงออกถึงความจริงใจ และความเคารพในตัวเองและคนอื่น การที่เราเป็นคนธรรมดาก็เป็นจุดแข็งของเรา การที่เราไม่พยายามแสดงอะไรออกมาเกินตัว กลับทำให้เราเป็นคนที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และมีเสน่ห์มากกว่าที่คิด หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวว่า สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวัน คือสิ่งที่เขาเป็นที่รัก และเป็นที่สนใจจากคนรอบข้าง คนที่คอยฟังเรื่องราวของผู้อื่น คนที่ใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อย ที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีความสำคัญ นั่นแหละ คือสิ่งที่พี่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ว่าความลับของคนธรรมดาที่ใครๆก็รัก มันอยู่ที่การแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง การใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย และการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน การเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำอะไรให้มันดูดีเกินไป ทุกสิ่งที่เราทำจากใจ มันจะสะท้อนออกมาเอง และเป็นสิ่งที่คนรอบข้างรู้สึกได้ เราทุกคนต่างก็มีความสามารถในการสร้างเสน่ห์ในตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนอื่น คนธรรมดาที่ใครๆก็รัก ไม่ได้หมายถึงคนที่ต้องทำอะไรที่พิเศษ หรือทำตัวให้ดูหรูหราหรือแปลกใหม่ตลอดเวลา แต่มันคือการที่เราสามารถแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง และทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เรา หลายครั้งที่พี่สังเกตคนรอบข้าง พี่เห็นว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกดี และเป็นที่รักที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด หรือคนที่แสดงท่าทางหรูหรา แต่เป็นคนที่มีความจริงใจ และใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อย การฟังอย่างตั้งใจ การให้ความสำคัญกับคนอื่นอย่างจริงจัง แม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ที่บางคนอาจมองข้ามไป ก็ทำให้คนที่เราเผชิญหน้าด้วยรู้สึกว่าเขามีค่าในสายตาของเรา ลองคิดดูสิว่า หากเราสามารถแสดงให้คนอื่นรู้สึกได้ว่า เขามีความสำคัญ เราจะกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ เราจะไม่ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ หรือแกล้งทำเป็นใครอื่น เพราะความจริงใจที่เรามีในตัวเอง จะทำให้คนอื่นมองเราในแง่ดี การฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแค่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี แต่มันยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เพราะคนที่รู้สึกว่าเขาถูกฟังและได้รับการใส่ใจ จะรู้สึกใกล้ชิดและอยากคบหากับเราอย่างจริงใจ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการที่เราเป็นคนธรรมดาไม่ได้ทำให้เราขาดเสน่ห์แต่กลับทำให้เรามีเสน่ห์ในแบบที่คนอื่นสามารถสัมผัสได้ง่าย การทำตัวเองให้เป็นคนที่จริงใจ และให้ความสำคัญกับผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คือสิ่งที่ทำให้เราน่าสนใจในทุกสถานการณ์ ในโลกนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ที่บอกว่าใครจะมีเสน่ห์หรือไม่ แต่พี่เชื่อว่าการที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองและกับคนรอบข้าง มันทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เรารู้สึกดี และมีความสุขไปพร้อมๆกัน นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริง การมีเสน่ห์ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำตัวให้เป็นที่สนใจเสมอไป แต่เป็นการทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย นอกจากนี้การให้เกียรติผู้อื่นก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญมากในการสร้างเสน่ห์ พี่เชื่อว่าคนที่ให้เกียรติคนอื่นจริงใจ จะได้รับการยอมรับและเคารพจากคนรอบข้างอย่างไม่ต้องพยายามเลยค่ะ การให้เกียรติไม่ใช่แค่พูดดีหรือทำดี แต่หมายถึงการที่เรามองเห็นคุณค่าของคนอื่น และแสดงให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น การฟังคนพูดโดยไม่ขัดจังหวะ การแสดงความชื่นชมในสิ่งที่เขาทำ หรือแม้แต่การขอบคุณในสิ่งเล็กๆ น้อยที่เขาได้ทำให้เรา ทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้คนที่อยู่ใกล้เรารู้สึกดี และอยากกลับมาใกล้ชิดอีกครั้ง เพราะเขารู้สึกว่าเขามีค่ากับเรา ความรู้สึกนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นความรักและความเคารพจากคนรอบข้าง ถ้าเราเป็นคนธรรมดาไม่ต้องพยายามอะไรให้มากมาย แต่ยังสามารถสร้างเสน่ห์ได้จากสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราทำทุกวัน มันจะทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้โดยไม่ต้องฝืนตัวเอง คนที่อยู่ใกล้เราจะรู้สึกสบายใจ และเห็นค่าในตัวเรา เพราะเราไม่พยายามทำเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเราเอง การเป็นตัวเองไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องพัฒนาหรือไม่ต้องเรียนรู้ แต่มันหมายถึงการยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราคือ และพร้อมที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของเราเอง มันทำให้เราสามารถดึงดูดคนที่มีความคล้ายคลึง และเข้าใจในตัวเรา ทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว แค่ต้องเปิดใจรับรู้และแสดงออกให้คนอื่นเห็น คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดูโดดเด่นที่สุดในห้อง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ฟังดี ให้เกียรติผู้อื่นและแสดงออกถึงความจริงใจ คุณจะเป็นคนที่คนรอบข้างอยากอยู่ใกล้ และคุณจะเป็นคนธรรมดาที่ใครๆก็รัก
Part 4 การมีเสน่ห์จริง ๆ มันไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณพยายามทำให้ดูพิเศษหรอกนะ แต่การที่เราสามารถแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง และทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ มันคือเสน่ห์ที่แท้จริง การแสดงออกถึงความสนใจและความใส่ใจในคนอื่น จะทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่า เขามีค่าและสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ลองนึกดูสิว่า คุณเคยไปเจอคนที่มีแค่ท่าทางธรรมดาธรรมดา แต่น่าแปลกที่ คนคนนั้นกลับสามารถทำให้คุณรู้สึกพิเศษได้ ทั้งๆที่ไม่ได้พูดอะไรที่หวือหวา หรือไม่เคยทำอะไรที่ดูโดดเด่น แต่มันคือการที่เขาแสดงออกถึงความจริงใจ ความเป็นมิตร และให้เกียรติคุณมากกว่าคำพูดใด ๆ มันทำให้คุณรู้สึกดี และอยากอยู่ใกล้เขามากขึ้น การฟังคนอื่นอย่างตั้งใจนั้น ไม่ใช่แค่การเงียบ และรับฟังไปตามบทสนทนา แต่มันคือการที่คุณใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด เหมือนกับว่าเขามีความสำคัญในโลกของคุณ ทำให้เขารู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะเข้าใจเขาอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นที่รัก โดยไม่ต้องทำอะไรที่ซับซ้อนหรือพิถีพิถัน การให้เกียรติคนอื่นเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้คนรอบข้างรักและเคารพเรา ไม่ใช่แค่การพูดว่า ขอโทษ หรือขอบคุณเท่านั้น แต่มันยังรวมถึงการให้เวลาและพื้นที่ในการแสดงตัวตนของคนอื่น การไม่ขัดจังหวะ หรือไม่ทำให้เขารู้สึกว่า ความรู้สึกของเขานั้นไม่สำคัญ ลองสังเกตคนรอบตัวคุณดูสิ คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่มีรูปร่างหน้าตา หรือเครื่องแต่งกายที่ดีที่สุด แต่คือคนที่รู้จักแสดงออกถึงความเคารพและความใส่ใจในคนอื่น ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เขาจะมีเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดคนรอบข้างได้ โดยไม่ต้องพยายามมากมาย ความเสน่ห์ที่แท้จริงมาจากการที่เราเปิดใจ และยอมรับตัวเองและคนรอบข้างในทุกรูปแบบ ความสามารถในการฟังและเข้าใจคนอื่นทำให้พวกเขารู้สึกว่า คุณให้ความสำคัญกับพวกเขามากกว่าสิ่งอื่นใด ยิ่งคุณเป็นคนที่ใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่น และยิ่งคุณไม่พยายามทำอะไรเกินตัวเพื่อให้ดูดีในสายตาของใครสักคน คนอื่นก็จะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง เพราะสิ่งที่คุณทำจริง ๆ คือ การแสดงออกถึงความรักและความเคารพจากใจ ในที่สุด เสน่ห์ของคนธรรมดาไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากการที่เรารู้จักที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราและคนรอบข้าง การฟังอย่างตั้งใจ การแสดงความใส่ใจ และการให้เกียรติในตัวตนของคนอื่น คือสิ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และเมื่อคุณเริ่มทำให้คนอื่นรู้สึกดี ด้วยการแสดงออกถึงความจริงใจและความเคารพ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ใครๆก็รัก โดยไม่ต้องพยายามเลย การที่เรารู้จักเป็นตัวของตัวเอง และทำให้คนอื่นรู้สึกสำคัญ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันหมดไป และนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นที่รัก โดยไม่ต้องทำอะไรเกินตัว
ความจริงแล้ว เสน่ห์ไม่ได้มาจากสิ่งที่ภายนอก ไม่ใช่การที่เราพยายามเป็นคนที่คนอื่นอยากเห็นเสมอไป แต่มันคือการที่เราแสดงให้คนอื่น รู้สึกว่าเขามีคุณค่า เสน่ห์คือการที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา และความจริงใจที่เราแสดงออกมา มันคือสิ่งที่มีพลังที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพราะฉะนั้น เสน่ห์ของคนธรรมดา มันมาจากการที่เราให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง และแสดงออกในสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าในชีวิตของเรา ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น แต่แค่เป็นตัวของตัวเอง และแสดงให้คนอื่นเห็นว่า เราใส่ใจในตัวพวกเขา
Part ที่ 5 เทคนิคที่ทำให้คนธรรมดาเป็นที่รัก ใน part ที่ผ่านมา พี่ได้พูดถึงความลับของคนธรรมดาที่ทำให้พวกเขาเป็นที่รัก โดยไม่ต้องพยายามอะไรให้มากมาย การแสดงออกถึงความจริงใจ และการให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง เป็นสิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นดูมีเสน่ห์ในสายตาของคนอื่น แต่อาจจะมีคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่า แล้วเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง หรือจะเริ่มจากตรงไหนดี วันนี้พี่จะมาแบ่งปันเทคนิคที่คุณสามารถใช้ในการปรับตัว ให้เป็นคนที่ใครๆก็รักและเคารพ โดยไม่ต้องทำอะไรยากเย็นค่ะ นี่คือเทคนิคที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. การฟังอย่างตั้งใจ เทคนิค ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ให้เวลาคนอื่นพูดจนจบ และตั้งใจฟังทุกคำที่เขาพูด ทำไมมันสำคัญ เมื่อคนอื่นเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูด มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีค่าในสายตาของเรา การฟังอย่างตั้งใจคือการแสดงออกถึงการเคารพในความคิดและความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีและอยากอยู่ใกล้เรามากขึ้น วิธีใช้ เมื่อคนอื่นพูด พยายามไม่ขัดจังหวะ ให้เขาพูดจนจบ สังเกตภาษากายของเขา เช่น ท่าทางที่เขาใช้ หรือท่าทางของใบหน้า ใช้คำพูดสั้นๆ เช่น เข้าใจแล้ว หรือ แล้วรู้สึกยังไงต่อไป เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราสนใจและใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด 2. การให้ความสำคัญและให้เกียรติคนอื่น เทคนิค ให้เกียรติและแสดงความสำคัญกับทุกคนที่เราเจอ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูง หรือคนที่ดูเหมือนธรรมดา ทำไมมันสำคัญ คนที่ให้เกียรติผู้อื่น และแสดงความสำคัญในสิ่งที่เขาทำ จะได้รับการยอมรับและเคารพจากคนอื่น การให้เกียรติทำให้เราดูเป็นคนที่มีจิตใจดีและมีเสน่ห์ วิธีใช้ ทักทายทุกคนอย่างสุภาพ ไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่งหรือไม่ ถามความคิดเห็นของคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรามีความสนใจและให้คุณค่าในความคิดของเขา
เมื่อใครทำสิ่งดีๆ แสดงความขอบคุณและชื่นชมจริงๆ 3. ความจริงใจในการพูดและแสดงออก เทคนิค พูดจากใจและแสดงออกด้วยความจริงใจ ไม่ต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ตัวเรา ทำไมมันสำคัญ ความจริงใจคือสิ่งที่คนรอบข้างรับรู้ได้ในทันที การพูดจาหรือการกระทำที่มาจากความจริงใจ จะสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และทำให้เราเป็นที่รักจากคนอื่น วิธีใช้ หลีกเลี่ยงการพูดโกหก หรือพูดเรื่องที่ทำให้ดูดีแค่ภายนอก หากคุณเห็นคนทำสิ่งดีๆ ก็แสดงความชื่นชมจริงๆ จากใจ หากไม่ชอบหรือไม่เห็นด้วยกับบางเรื่อง พูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา แต่ใช้คำพูดที่สุภาพและไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น 4. การมีความสุขกับตัวเอง เทคนิค พัฒนาตนเองให้เป็นคนที่มีความสุข และรู้จักรักตัวเอง ทำไมมันสำคัญ คนที่รักตัวเองและมีความสุขกับชีวิต จะสามารถถ่ายทอดพลังงานที่ดีไปสู่คนรอบข้าง เมื่อเรารักตัวเองและมีความสุข เราจะสามารถให้ความรักและการดูแลผู้อื่นได้เต็มที่ โดยไม่รู้สึกว่าเราเสียสละตัวเองไป วิธีใช้ ให้เวลาในการดูแลตัวเอง เช่น การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือทำสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ตั้งความคาดหวังที่เกินไปจากตัวเอง เพราะมันจะทำให้เราเครียด และเรียนรู้ที่จะยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข 6. การแสดงออกถึงความใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เทคนิค ให้ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนรอบข้างอาจไม่คาดคิด เช่น การจำชื่อ การจำสิ่งที่เขาชอบ หรือการช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆ ในการทำงาน ทำไมมันสำคัญ การที่เราใส่ใจในสิ่งเล็กๆ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขามีความสำคัญและได้รับการใส่ใจจากเรา ซึ่งจะทำให้เขารู้สึกผูกพันและอยากอยู่ใกล้เรามากขึ้น วิธีใช้ เมื่อเพื่อนหรือคนรู้จักพูดถึงสิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบ จดไว้และแสดงออกในโอกาสถัดไป แสดงความใส่ใจด้วยการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ เช่น ถือของให้ หรือช่วยเรื่องเล็กๆ ในการทำงาน ถามไถ่เกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญสำหรับคนอื่น เช่น เรื่องครอบครัวหรือสุขภาพของเขา 7. การเป็นคนที่หยอกแย้มและมองโลกในแง่บวกเสมอ เทคนิค การเป็นคนที่สามารถให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการ ทำไมมันสำคัญ คนที่มีเสน่ห์มักจะไม่เพียงแต่สนใจในตัวเอง แต่เขาจะสนใจและใส่ใจในการช่วยเหลือคนรอบข้างด้วย เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น คนรอบข้างจะเห็นความจริงใจในตัวเราและรู้สึกขอบคุณ วิธีใช้ เมื่อเพื่อนหรือคนรู้จักกำลังเผชิญกับปัญหา ให้ลองเสนอการช่วยเหลือ หรือให้คำแนะนำที่สร้างสรรค์ ไม่ต้องรอให้ใครขอความช่วยเหลือมาก่อน แต่ให้ความช่วยเหลือที่สามารถทำได้ทันที
แสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พร้อมจะสนับสนุนและช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ 8. การเป็นคนที่ยิ้มแย้มและมองโลกในแง่บวกเสมอ เทคนิค การแสดงออกด้วยรอยยิ้มและท่าทางที่มองโลกในแง่บวกเสมอ ทำไมมันสำคัญ คนที่มองโลกในแง่บวก และสามารถยิ้มแย้มได้ในทุกสถานการณ์ จะเป็นคนที่ดึงดูดคนอื่นมาอยู่ใกล้ เพราะการแสดงออกถึงพลังบวกทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี และอยากติดตาม วิธีใช้ ยิ้มให้กับคนที่คุณเจอ แม้ในเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือเครียด มองโลกในแง่บวกแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พยายามสร้างบรรยากาศที่ดี และไม่ให้ความเครียดส่งผลต่อคนรอบข้าง สรุป เมื่อเราทำตามเทคนิคเหล่านี้ เราจะพบว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ต้องมาจากการทำตัวพิเศษหรือฝืนตัวเอง แต่กลับมาจากการเป็นตัวของตัวเอง และแสดงออกในสิ่งที่เรามี การฟังอย่างตั้งใจ การให้เกียรติคนอื่น ความจริงใจและการใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในชีวิตประจำวันคือสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครๆ ก็รักได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงตอนสุดท้ายของพอดแคสต์แล้วค่ะ หลังจากที่เราได้พูดถึงความลับของคนธรรมดาที่ใครๆก็รัก พี่อยากจะสรุปทุกสิ่งที่ได้พูดไปในวันนี้ ให้เข้าใจง่ายๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น นี่คือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นที่รัก และสร้างเสน่ห์ที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้ค่ะ 1. การฟังอย่างตั้งใจ ฟังโดยไม่ขัดจังหวะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าความคิดและความรู้สึกของเขามีค่า ใช้การตั้งใจฟังเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี 2. การให้เกียรติและให้ความสำคัญ ให้เกียรติคนรอบข้างโดยการฟังและให้ความสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูด ความเคารพในผู้อื่นจะสร้างเสน่ห์ให้คุณเป็นที่รักในทุกสถานการณ์ 3. ความจริงใจ พูดและทำจากใจ ไม่ต้องพยายามเป็นใครคนอื่น การแสดงออกอย่างจริงใจจะทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเป็นธรรมชาติ 4. การให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ การใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คนรอบข้างทำจะทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่า การแสดงความขอบคุณ การจำสิ่งเล็กๆ ที่สำคัญสำหรับคนอื่นทำให้คุณเป็นคนที่น่ารักและเป็นที่รัก 5. การรักษาความสัมพันธ์ที่ดี การดูแลความสำคัญและไม่ปล่อยให้ความขัดแย้งหรือปัญหาต่างๆ สะสม การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระยะยาวทำให้คุณมีเสน่ห์ที่ยั่งยืน 6. การมีความสุขกับตัวเอง คนที่รักตัวเองและมีความสุขกับชีวิต จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี การดูแลตัวเองและสร้างความสุขจากภายในทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น 7. การแสดงออกถึงความใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนอื่น ไม่เพียงแต่ในการพูด แต่ในทุกการกระทำ การแสดงความใส่ใจและการสนับสนุนผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการทำให้คุณดูมีเสน่ห์และเป็นที่รัก สรุปสุดท้าย ความลับของคนธรรมดาที่ใครๆก็รักไม่ใช่เรื่องยากหรือซับซ้อนเลยค่ะ มันคือการเป็นตัวเอง การแสดงออกให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ และการให้ความสำคัญในสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขามีคุณค่าในชีวิตเรา ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างจริงใจ และไม่พยายามเป็นใครคนอื่น คุณจะพบว่าคุณมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง และความรักที่คุณต้องการจะเข้ามาหาคุณโดยไม่ต้องพยายาม ความรักและความเคารพมันเริ่มจากการให้เกียรติผู้อื่น และการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ พี่หวังว่าสิ่งที่พี่เล่าในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เข้าใจถึงเสน่ห์ที่แท้จริงของคนธรรมดา และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมนะคะ การเป็นคนธรรมดาที่มีเสน่ห์จริง ๆ มันมาจากการรักตัวเอง และใส่ใจผู้อื่นอย่างจริงใจ
ก่อนที่พี่จะไป อยากขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ พี่รู้ว่าคุณต้องใช้เวลามาฟัง และคิดตามสิ่งที่พี่แชร์ไป ทุกคำที่พูด หวังว่าได้ช่วยเติมพลัง และแรงบันดาลใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกในครั้งหน้า และถ้าคุณอยากสนับสนุนคลิปดีๆ แบบนี้ แค่สแกน QR เพื่อเป็นค่ากาแฟเล็กๆ ก็ช่วยพี่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ ที่ให้เวลาและความสนับสนุน สุดท้ายนี้อยากบอกทุกคนว่า คุณเป็นคนที่มีค่าและสำคัญเสมอ การรักตัวเองคือสิ่งที่ไม่ผิดหรอกค่ะ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็อย่าลืมรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ พี่รักทุกคนที่ฟังค่ะ และขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความสุขและความรักที่แท้จริงนะคะ